สวัสดีครับ เราใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรเยอะแยะเลยนะครับในชีวิตประจำวัน แต่เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังเนี่ยมันจัดลำดับงานจัดการข้อมูลที่แบบเข้าเข้าออกออกตลอดเวลาได้ยังไง
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับกับ 2 วิธีพื้นฐานมาก ๆ เลย ที่เหมือนเป็นเสาหลักในการจัดการข้อมูลเลยนะครับ ก็คือ Stack กับ Queue ครับผม ซึ่งจริง ๆ ก็เอาไอเดียมาจากการจัดของในชีวิตประจำเรานี่แหละ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นโครงสร้างข้อมูลที่แบบพื้นฐานมากๆ แต่ว่าทรงพลังมากนะคะ เพราะช่วยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยจัดการลำดับของข้อมูลได้ดี มีประสิทธิภาพ คือลองนึกภาพว่าถ้าไม่มีระบบพวกเนี้ยโปรแกรมต่างๆ คงทำงานแบบวุ่นวายน่าดูเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยไหมครับ Stack มันคืออะไร ทำงานยังไงครับ เห็นในเอกสารบอกว่าเหมือนเราวางกองหนังสือซ้อนๆกัน หรือว่ากองจานสูง
ใช่ค่ะ ใช่เลย การเปรียบเทียบนั้นคือหัวใจสำคัญของ Stack เนี่ยมันเป็นหลักการที่เรียกว่า LIFO ค่ะ
ๆ LIFO
Last in first out ค่ะ ลองนึกภาพกองเอกสารบนโต๊ะทำงานเราก็ได้ค่ะ เอกสารที่เราเพิ่งวางไปล่าสุดก็คืออันแรกที่เราจะหยิบออกไปใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับครับ
นั่นแหละค่ะ LIFO เลย ข้อมูลที่เข้ามาหลังสุดจะถูกนำออกไปก่อนเสมอ การทำงานหลักๆของมันก็จะมี
มีอะไรบ้างครับ
Push ค่ะ คือการเอาข้อมูลใหม่เนี่ยวางซ้อนไว้บนสุดเลย top of stack อะค่ะ แน่นอนว่าก็ต้องดูด้วยว่ากองมันสูงเกินไปหรือยัง ที่เรียกว่า stack เต็มหรือ stack overflow
ครับผม
แล้วก็มี pop ค่ะ อันนี้คือการหยิบข้อมูลที่อยู่บนสุดออกไป ก่อนหยิบก็ต้องเช็คก่อนนะคะว่ามีของให้หยิบไหม ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเขาเรียกว่า underflow คือ stack ว่างเปล่า
อ๋อ ต้องเช็คก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกอันคือ peek อันนี้เหมือนแค่แอบดูเฉยๆค่ะ ดูว่าข้อมูลบนสุดคืออะไร แต่ว่าไม่ได้หยิบมันออกมา
อ๋อ แค่ดูไม่ได้เอาออก เข้าใจหลักการแล้วครับ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ เราสร้าง Stack ขึ้นมาใช้งานยังไงได้บ้างครับ เหมือนจะมี 2 วิธีหลัก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แบบแรกก็คือใช้ array หรือแถวลำดับ ข้อดีคือมันเร็วมากเลยค่ะ ในการเข้าถึงข้อมูลบนสุด หรือที่เรียกว่า O1
O1
ค่ะ คือไม่ว่า Stack จะใหญ่แค่ไหน การดู peek หรือหยิบของบนสุด pop เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเท่า ๆกันตลอด แต่ข้อเสียก็คือขนาดมันจะค่อนข้างตายตัวกำหนดแล้วเปลี่ยนยากหน่อยค่ะ
อืม ครับ แล้วอีกแบบล่ะครับ
อีกแบบคือใช้ Linked List หรือรายการโยง อันนี้จะยืดหยุ่นกว่ามากเลยค่ะ ขนาดไม่จำกัดเพิ่มลดในตามข้อมูลจริง แต่ก็อาจจะซับซ้อนกว่านิดหน่อยในการจัดการ แต่ว่าการ push pop peek ก็ยังเร็วระดับ O1 เหมือนกันค่ะ
โห O1 เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ไปค่ะ
ฟังดูเหมือนง่าย ๆ นะครับ แต่จริง ๆ แล้ว Stack นี่มีประโยชน์เยอะมาก ๆ เลยสิครับ
เยอะมาก ๆ ค่ะ จริง ๆ มันเป็นเครื่องมือพื้นฐานเลยนะคะ แต่แก้ปัญหาซับซ้อนได้เยอะเลย ตัวอย่างที่ชัด ๆ เลยก็เช่น
ครับ
การจัดการตอนเรียกใช้ฟังก์ชันค่ะ เวลาโปรแกรมเราเรียกฟังก์ชันซ้อนๆ กันไปเรื่อยๆอะค่ะ Stack นี่แหละค่ะ จะคอยจำว่าฟังก์ชัน A เรียก B
อ๋อ ครับครับ
แล้ว B เรียก C พอ C ทำงานเสร็จก็ต้องกลับไปทำงานต่อที่ B ให้ถูกจุดแล้วก็กลับไป A ได้ไม่หลงทางค่ะ
เจ๋งเลยครับ
แล้วก็มีฟังก์ชัน undo redo ที่เรากด Ctrl plus Z หรือ Cmd plus Z กันบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ Stack เลยทุกคำสั่งที่เราทำจะถูก push เก็บไว้ พอกด undo ก็ pop คำสั่งล่าสุดออกไป redo ก็ push กลับเข้ามาใหม่ง่ายๆเลยนะคะ แต่มีประโยชน์มาก หรืออย่างการประเมินนิพจน์คณิตศาสตร์ ที่แปลงสูตรที่เราเขียนให้คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ง่ายขึ้น โดยใช้ Stack ช่วยจัดลำดับเครื่องหมายบวกลบคูณหารอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็รวมถึงการจัดการหน่วยความจำในระบบปฏิบัติการด้วยนะคะ
โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าโครงสร้างง่ายๆแบบ LIFO เนี่ย จะเป็นเบื้องหลังอะไรเยอะแยะขนาดนี้เลย คือเราเห็นแล้วว่า Stack ทำงานแบบเข้าทีหลังออกก่อน เหมือนกองจานนะ แต่ถ้าลำดับการเข้ามาก่อนมันสำคัญล่ะครับ เหมือนเวลาเราต่อคิวซื้อของเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าจะพาเรามาสู่อีกโครงสร้างที่เรียกว่าคิวใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การเปรียบเทียบกับการต่อแถวหรือคิวเนี่ยชัดเจนที่สุดเลยค่ะ หลักการของคิวคือ FIFO ค่ะ
FIFO
First in first out ค่ะ ใครมาก่อนก็ต้องได้บริการหรือออกไปก่อนเหมือนเราเข้าคิวซื้อตั๋วหนังเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจง่ายเลยครับ อันนี้ตรงข้ามกับ LIFO เลย แล้วการทำงานหลักๆของ Queue ล่ะครับ ต่างจาก Stack ยังไงบ้าง
การทำงานหลักของคิวแบบ linear queue นะคะ ก็ตรงไปตรงมาค่ะ มี enqueue
Enqueue
ค่ะ คือการเพิ่มข้อมูลใหม่เข้าไปต่อท้ายแถวหรือ rear อะค่ะ ก็ต้องเช็คเหมือนกันว่าแถวมันยาวเต็มพื้นที่ที่กำหนดไว้หรือยัง หรือ queue overflow
ครับผม
แล้วก็มี dequeue หรือ dequeue คือการนำข้อมูลที่อยู่หน้าสุดของแถวหรือ front ซึ่งเป็นตัวที่เข้ามาแรกสุดออกไป ก็ต้องเช็คเหมือนกันค่ะว่าแถวว่างหรือเปล่า หรือ queue underflow
อ่า ก็ต้องเช็คเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คิวก็จะใช้ตัวชี้ 2 ตัว คือ front ชี้ไปที่ข้อมูลตัวหน้าสุดที่รอจะออก กับ rear ชี้ตำแหน่งสุดท้ายที่ข้อมูลใหม่จะมาต่อคิวค่ะทำให้รักษาลำดับ FIFO ได้
อ๋อ มี front กับ rear คอยชี้ตำแหน่ง แล้วคิวแบบ FIFO นี่เราเจอมันทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็เยอะไม่แพ้ Stack เลยค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกมาก ๆ ก็คือระบบจัดการคิวเครื่องพิมพ์ค่ะ Print Spooling อะค่ะ
อ๋อ เวลาสั่งพิมพ์เยอะ
ใช่ค่ะ ส่งงานพิมพ์ไปหลาย ๆ งานมันก็จะเข้าคิวรอพิมพ์ตามลำดับไป
หรืออย่างการจัดการคำขอ requests ที่เข้ามายังเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือระบบต่างๆ ครับ ใครส่งคำขอมาก่อนก็ได้รับการประมวลผลก่อน แล้วก็อาจจะมีเรื่องการส่งข้อมูลเป็นแพ็กเกจในระบบเครือข่าย บางส่วนก็ใช้หลักการ FIFO นี้เหมือนกัน
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ทั้ง Stack ที่ทำงานแบบ LIFO หรือเข้าหลังออกก่อน เหมาะกับงานที่สนใจข้อมูลล่าสุด เทียบกับ Queue ที่ทำงานแบบ FIFO หรือเข้าก่อนออกก่อนสำหรับงานที่ต้องจัดการตามลำดับก่อนหลังจริง ๆ เป็นวิธีพื้นฐานที่แบบฉลาดมากๆเลยนะครับที่คอมพิวเตอร์ใช้จัดระเบียบข้อมูลเนี่ย ซึ่งเราก็สัมผัสผลการทำงานของมันในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเลยเนาะ
ครับผม
แล้วนี่มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า ในเมื่อ Stack กับ Queue เนี่ยเป็นโครงสร้างแบบเส้นตรง จัดการข้อมูลตามลำดับก่อนหรือหลังเท่านั้น แล้วถ้าข้อมูลที่เราสนใจมันมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่านั้นล่ะคะ
ซับซ้อนกว่านั้น เช่นยังไงครับ
เช่นข้อมูลเพื่อนในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มันเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายเลย หรือว่าข้อมูลโครงสร้างองค์กรที่เป็นแบบต้นไม้แตกกิ่งก้านสาขาออกไป การจัดระเบียบข้อมูลแบบนั้นมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราจะจัดการกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแบบนั้นได้ยังไงบ้าง ก็น่าคิดต่อนะคะ